ได้ก็สิใหม่มันจนเปิดบ่ได้ ได้ก็ได้
สบายดีพี่น้องสบายดีซีเทียงแฟงกันเบิดสุขสุคนสุหมองสุบอลสบายดียามเช้าๆพี่น้องเนาะ พอกันกับซองน้องมินิคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย บุกมานาบ่าวดาวแต่เช้าแต่เสี้ยวเลยพี่น้องเอ้ยมานี่
สวัสดีพี่น้องมาเด้อเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ
สบายดี ป้าเอ้ย
เกี่ยวข้าวเจ้าได้ป่ะนี่
โอ้
สวัสดีป่าลุง
โหได้ยินแต่เสียงเจ้าๆอยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุ
โอ้คือเก่งแท้นี่ลูกพ่อดาวนี่
ง
โอ้น้องณัชชา
เกี่ยว
น้องเนยพี่น้องเอ้ย
ข้าวสนั่นเหรอ
เกี่ยวเข่าซอย ไม่ใหญ่ ซอยพ่อดาว
นั่นเนื้อไผ่หัวไผ่ถ้าลงไปได้
มื้อนี้ก็มาว่าสิมายกเข่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ผัด
รถเขายังเอาไปสอบ
รถเพิ่นพยัง เอาไปชมอยู่ป่ะปะ
ไปสอบลูกบี้สวัสดิ์
โอ
ลูกบี้แสบไม่ได้แล้ว
้ พี่น้องเบิ่งข่อยสิเกี่ยวเข่า มาเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ชอบลูกวี่ คือสิขับรถไปได้
อ้าวก็ขับไปได้แต่เลยเนาะผัดปั่นผู้ลูกบี้นั่นก็ได้
งานแล้วก็ปั้นไปได้เลย
ที่มันหมุนเข่าไปเนาะลูกบี้แตก
อ๋อ จริงดีใส่เกิบอีกโอ้ใส่เกิบบุตรงามแท้นี่ <laughs> ขอยยัดมีขี้ตมข่อยเลยถือกระบุตรมานำ
แต่ว่าจะไปทำ
อ๋อก็คอนน้ำเจ้านี่แล้ว
ไอ้บอลต่ำนะเด้
ไปโลด
มันได้บอลต่ำบอลได้บอลสูง
ผู้ทางใต้ผู้ ทางใต้ที่หมองต่ำ
งามเด้บัดนี้
อ้าว
น่ะเด้
ไป นี่เลิกโรงเรียนแล้วคันเรามากันแล้วคันเรา ยังไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้
งัวก็ปล่อยบ่เขาคอกไว้
งัวนะเขาอ้อมลวดไว้ปะ อ้อมลวดไว้แล้วก็ ปล่อยไว้อย่างนั้นละ อ้อมในหน้ากับของละ
หากินไปบ่
มันกินกับเพื่อน
จักโตจักโตแหละงัว
ต้องว่า14ตัวน้อยปะ ตัวน้อยๆได้วันซื่นเนี่ยหากบ่ได้กินข้างนอกเราได้กลางคืน
บ่จักสั่นบ่
บ่จักจำมือเช้ามากแบบ
แล่นก่อนบ่
แล่นมันต้องอ่ะงัวน้อยเฮ้ยว่ะ
อ่ะงงบ่
เดี๋ยวงัวน้อยเขาเจ้าเข้าไปลิ้น ต้องนับเบิ่ง2เทื่อ3เทื่อกับ10ใส่14ตัวนะงัว13ตะกี้นะ นับเบิ่ง กับ14นับเทื่อที่2กับ14มาแต่ทางใดไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆกันนะตะกี้เลี้ยวไปเห็นงัวแล้วนับเบิ่งไกลๆ
ของหัวคนมาหา
เรื่องใกล้ๆผัดอ้าวงัวตัวนี้มันรักได้ลูกเลยได้เนี่ย
อ๋อมันบ่ได้เบิ่งบ่นู่นมันเบิ่งบ่
บ่ได้เบิ่งนะทุกเพิ่นผู้อยู่ก็ได้เฮาบ่ได้ค่อยอยู่เฮาก็มีแต่มาพี่
แต่คนอยู่เฮือนบ่
บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนมีแต่ยามมื้อเช้าแล้วเฮาไปเอาออก
จะไปทางไหน
ยามมื้อแลงยามสวยน่ะมันซุเพิ่นเบิ่ง แล้วเพราะว่าลูกเต้นแล่นดองๆนะ
ตัวแม่บ่
อ้าว บ่ได้กินควายมันก็บ่ได้กิน
เพื่อกันลูกบ่พี่น้อง
ได้แล้วไป ได้ถึงเติบแล้วตัวนั้นได้ฮอดเดือนแล้วก็จัก
ตัวใดตอนมานำตอนนั้นบ่
ตัวมาหาน้ำตอนนั้นแหละ
บ่ได้ปล่อยเลยบ่บัดนี้
ปล่อยป้ากันยำแรงแล้วปล่อยมันไปน้ำหมูมันติดหมูแล้วเดี๋ยวนี้
สบายเลยเนาะ
สบายแน่แล้ว ระหว่างเดือน6นี่แหล้วมันลงหมู่ละหานะ
เอาอีกแล้ว
ลงหมู่
เขาไป
หมู่มาเพิ่นผัดบ่มา
ว่าให้เห็นใช่บ่
ไปหาโจรเมื่อมันไปมันบ่เคยแก้วปะ
อืม
เห็นอยู่ข้างที่ภาษาบ้านเฮาเด้ข้างลงนาวานะ
อืม อืมพูด
ไปเราบ่จักทางมา
ง่วงจริง
ง่วงอยู่แถวป่านะ
ลูกคนน่ะบ่
ลูกแน่บอกบ่ทันได้ลูกน้อยตอนนะ
อืม
ยังมัน
ลูกใหญ่เป็นแล้วสิ
เอาแล้วอ่ะ
ไปอีกแล้วสิ
ของแก้วเพิ่นบ่ทันเคยบ่เคยไปนะแต่เก่ามีแต่ลงทางนั้นลงพื้นลงไปทางพุ่นใด
อืม
แก้วเพิ่นไปนะบ้านนี้งูควายข้าเจ้าพัด
พาไปหมองใหม่
พาไปทางพี่บ้านนี้
มันได้ลงที่เนาะ เขาเลยเมื่อป้าเพิ่น
เขาละมาเพิ่นละบ่มาเอา
แล้วสิ
หาเบิดมือน่ะก็ได้ห้องพัดยามมัน เขาจะตกก้าเลยได้ก้ายาวเลย เซ็ตไปกินก้าเขาในพวกแห้งอยู่
ก็บอกคุณจะเชื่อสิเห็น
มาแล้วไปหากับตัวโน่ไปเห็นจบเจือ โอ้ยพอแห้งแล้วว่าเขาไปกินข้าวกินก้าเขาเจ้าเนี่ย
ถ้ามันต้องเฮียนนะคะบอกไปที่
เนี่ยมันไปละ
บ่เรื่องสิไปหยัง
น้ำบอกไปกินน้ำก็มาห้องแท้
หึงแต่เตียวจัน
หัวมันขึ้นอย่างเฮ้ย
ฮะ
มันหัวดี
พอดี พอเขาห้องแล้วชาเนี่ยฮะ
หัวสองบ่
เจ้าห้องแล้วลูก
ปสอง
บอกที่
ท้องเลยโอ้เก่งแค่นี้ จักปีแล้วอายุนะ
แปด
8 ปี โอ้ เก่งแล้วเฮียนหอบปสองนะน้องเนยได้น้องเนยจักปีได้น้องเนย
8 ปี
น้องเนยกับ8คือกัน เขาห้องได้น้องเนยนี่
ปสอง
ปสองคือกันห้องเดียวกันบ่
กันเขาของเดียวกัน
โอ
บ่ได้นั่งน้ำกันที่
้
อย่างนำกันนะ
นั่งน้ำกันอีก โอ้
<laughs>
เขาอยู่น้ำมงนี่บ่
พูดละ เออพ่อยเห็นที่พ่อในโน้นแคบบ้านหลังแคบห้านที่นั่นแหละ
ข่อยมาใหญ่ขนมตอนนั้นเจ้าเห็นข่อยอยู่บ่ ชื่อข่อยอยู่
เห็นอยู่
ชื่อข่อยอยู่ข่อยเอาขนมมาแจกว่าหั่น ไอ้ขนมมาใหญ่ให้นางเฮียนนะ กับลุงบอยนะเจ้าชื่อข่อยอยู่
คือใช่บ่
ชื่ออยู่บ่ เดี๋ยวเขาบ่ชื่อข่อย
มันว่าชื่อน่ะบ่
ไปนะ
ชื่อเพิ่นว่า
อืม
เคยเห็นอยู่เพิ่นว่า เอ้ย
เบิดตอกจักพันพอมันนี่
จุเฮานะบ่ป้า
อืม
คันแม่นอันนั้นแล้วกับประมาณ 2,000 นี่นะป้า
อืม
แต่ว่าของเฮาน่ะมัดที่นั่นเฮาซื้อเมื่อ 2,000 น่ะเฮามันเหลือ3มัด แต่เฮาเอาตอกเก้ามัดน้ำแน่หั่นเด้
เออมีละ
เออมันก็เลยเหลือ3มัด300
อืมแล้วก็ตอก
เออเฮาไปเอาตอกเก้ามัดแน่ตอกเก้ามันก็ มันบ่เป็นมัดตรงอายุอัญญะอยู่เฮาก็เลย หลายเติบมาแล้ว
เบิดเลยเด้นี่
เออ
ตอกเบิดเลยเด้ เบิด4,000เลย
โอ้
ที่ได้แล้วเขา
อ่า
ว่าเขาซื้อ3,000เขาซื้อ1,100
อืม
มัดเบิดเลยเด้ ว่ากัน
อืม
บริจักเลยได้คุณบ่มีไม้ ซื้อเอาก็สบายอยู่เนาะ
เออสำบายอยู่ไป
เฮาบ่มีไม้จัก
มันก็บ่ได้แพงเฮาแต่เฮาก็บ่มีไม้ ถ้ามีไม้ก็
ก็
จักเอาเองก็ดี
มีไม้ก็จักเองแหละเนาะมันบ่มีไม้
อ่ะ คือเฮาน่ะมีอยู่หักบ่ได้จัก
มันบ่มีเวลาบ่
โอ้ย
มันจะไปก็ไปสิ
ก็ไป
เฒ่าแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะแม่
อยู่ดอกดำละเล็กละน้อยนี่
ก็ยอมแล้วก็
อืมแม่เราก็ เราจักบ่เป็นเด้
ฮะ
เราจักบ่เป็นมันเสียว
แล้วตกบ่ได้บ่
อืม คันตอกน้อยตอกอัน ก้าน่ะเราจัก มันบ่มีขอเลยเราจักได้แล้วอ่ะ
บ่ได้จักเขาตอกก้าจักเขาตอกเข่าเท่านั้น
เออ
เบิด ดีไว้
เอาน้องณัชชาเงา ตัวโน่ก็อยากมานำเด้อไทหากบ่เห็นหยังว่าโอ้ย
มันไปใส่หมด
นี่ว่าลงทุ่งน้ำแม่น้ำพ่อบ่
หน้าใกล้เฮือนอยู่หน้ากะ
หน้าเพิ่นน่ะอยู่ห้วยพุ่นได้ปะ ทางขวมน้าน้องคือพุ่น
พูดทั้งลุ่มพูด
อืม คันสิลงไปเอิ้นก็โอ้ย
ไกลก็ได้
เออไกลแท้ๆ ห้องหาแถวเฮือนแล้วบ่เห็น
มาแล้วบ่ปู่ขนาด
มาแล้ววานน่ะ
เอามาอยู่ในวัดหรืออยู่เฮือน
เพิ่นพลิกแล้ว
นี่แหละมันจะโชว์บ่
อืมเพิ่นโชว์
โอ้ยบุญบวชของนี่
แม่นปะเอ้ย
ให้บุญบวชนี่บ่เป็นดอก บ่โชว์ดอก
เออ
บุญบวชนี่แน่คนนี้
โอ้น้องณัชชาเก่งอีหลีโลนี่ น้องมินนี่เลย ไอ้มินเนี่ยยังบ่ได้เกี่ยวบ่เป็นเลยเด้นี่
<laughs>
ไอ้มินนี่นะ ยังบ่ทันได้ให้เกี่ยวเลยครับ
บ่ทันได้เกี่ยวบ่น้องมินี่น่ะ
อืมยังบ่ทันได้เฮียนให้เกี่ยวเลยครับปะ
อันนี้บ่ฉะนั้นแหละจักมันสิช่างมาเลย
โอ้
จักมันเขาเฮ็ดได้แล้วบ่จักน้องเขา
เก่ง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  ณัชชาเนาะนี่
หมดดำ ดำ
ดำนะยั่วให้ดำอยู่ ดำหน้านะ
ไปทางรถก็มีอันแต่เขาสิเห็นมาเสือกก็ลืมบอก
<laughs>
เออไปทางรถถีบ
นอนน้ำเจ้าพี่พ่อป้าเมื่อคืนนี่ก็ได้ เด็กน้อยนี่นะ พ่อป้า
ฮะ
เด็กน้อยนี่นอนน้ำเจ้าพี่พ่อเมื่อคืนนี่
นอนแต่น้องนะนักชานี่น้องเนยคือลงมาเที่ยงถึง
เออน้องเนยลงมาเที่ยง
ลงเที่ยงแล้วเพิ่นบอกขึ้นมาเลยเพิ่นหาก็ขึ้นมาเช้านี่
อ๋อ
แล้วก็นอนสองคน <laughs> ลงมาเที่ยงก่อนเชียวอ่ะลงไปเว้นมา
ลงไปพัดจ้อยเลยบ่
จ่อยเลย
เท่าพี่น้องเอ้ย จังให้ก็ป้าข้าวเจ้าเจ้าเนี่ย
ว่าท่านนี่ก็สี่ท่านน่ะก็สอง สองหายไปลุ่มอีกก็ งานหนึ่งคุณ
อ๋อ
ทางใต้เด้ หน้าเขาพญายอ่อยเขาน้องนัชชา
โอ้
ยังเขาวเหนียวกับปนกันมายัง แต่ทีนี้เอาที่
อยู่นี่สี่ให้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย งามบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะแดดแจ่มแจ้งยามเช้า
เรื่องเดียวแล้วงาน เจ้า ไปดำคนกันให้ดุมก็ดำ
โดย
เป็นวางไฟวางม่านวางเขาเตี้ยวางเขาสูง
เออ
เลยจะเป็นอะไร เดี๋ยวมันคือก่อยเลยเดี๋ยวไป
บ่
ก่อยนี่ก็มี
พรกะทิอีหลีเนาะป้าเนาะ
พระเจ้าคนที่
ข้าวเจ้ากับพรที่เด้อ เดี๋ยวระดาษอยู่พี่น้องเอ้ยมึงนั่นน่ะ
บ่เคยบ่ได้เคยใส่ข้าวเจ้าเลย
แถวนี้นะ
ใส่ปีนี้แล้วเขาอยากกินก็ไปหาเปลี่ยนมาใส่ เขามีแต่อยากคูยำเลย
แม่นนั่นแหละหุงกินกับผัดอันนั้นอันนี้
แกงหน่อไม้
แกงลูกไม้สั่นกันเนาะ
เขาอยากกินเขาหามาใส่ ทั้งหนึ่งก็ดำเบิดเขาทั้งหนึ่ง
โดยสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้
เกี่ยวข้าวซะก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคอมเมนต์พี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ใส่ป่ะเอ้ย พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง